โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นะครับส่วนใหญ่เด็กที่มาเรียนจะมีความหลากหลายทางด้านศาสนาเชื้อชาติ แล้วก็วิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆ
โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ที่ตั้งอยู่ชายแดนนะครับ อยู่ทางภาคเหนือสุดของประเทศไทย มีนักเรียนที่มีความแตกต่างด้านชาติพันธุ์ โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ สนับสนุนครูในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ความหลากหลายทางด้านพหุวัฒนธรรมของนักเรียน อย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนยอมรับเห็นคุณค่าในอัตลักษณ์ ชาติพันธุ์ วัฒนธรรมภูมิปัญญาประวัติศาสตร์ ชาติไทยและท้องถิ่นของแม่สาย ที่มีความเป็นอัตลักษณ์ของนักเรียน
ก็อยากจะให้เมืองแม่สายเนี่ยเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ครับกระบวนการเรียนรู้ที่วางไว้ในตัวของกิจกรรมแม่สายเมืองพหุวัฒนธรรมเนี่ยเราต้องการที่จะให้ชุมชนกับโรงเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งผมก็ได้เอากระบวนการของ MIDL ซึ่ง ใช้มาตั้งแต่ปี 2562 เนี่ยครับมาเป็นตัวจับก่อนคือ กิจกรรม MIDL ที่รู้เท่าทันสื่อ จากนั้นเนี่ยเมื่อเด็กได้เรียนรู้ในเบื้องต้นเกี่ยวกับเท่าทันสื่อแล้วเนี่ยครับเราจึงให้เด็กเพิ่มเติมไปเรียนรู้ในเรื่องของอัตลักษณ์กับความเป็นตัวตน โดยเสริมเข้าไปในตัวหลักสูตรกับกระบวนการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นในปีต่อๆไป ในปีนี้เนี่ยกระบวนการเรียนรู้เราจึงเอาชุมชน ซึ่งมีวัตถุดิบคือในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม ชาติพันธุ์วัฒนธรรมประเพณีหรือแม้แต่เศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่แม่สายเนี่ยมาเป็นตัวจับโดยให้ชุมชนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วเด็กนักเรียนเนี่ยลงไปเรียนรู้ร่วมกับชุมชน ซึ่งมันทำให้เนี่ยกระบวนการเรียนรู้เนี่ยโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และเด็กเนี่ย มีความภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนหรือความเป็นอัตลักษณ์ และทำให้ชุมชนเห็นว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษา หรือโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ของเราเนี่ยเห็นความสำคัญกับชุมชน และให้ชุมชนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้และให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ MIDL คือสื่อรอบตัวเด็ก สื่อทุกสิ่งทุกอย่างคือสื่อ แม้แต่เสื้อผ้าการแต่งกายของเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นสื่อได้ เพราะมันคือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวกับเด็ก ดังนั้น MIDL คือมันกระบวนการที่ผมว่า 2 ปีที่ผมทำเนี่ยมันสร้างเด็กให้กล้าแสดงออกและกล้าสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นอัตลักษณ์ของตนเอง และไม่คิดว่าตัวเองเป็นชนกลุ่มน้อย แต่เราคือเป็นคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมนี้และมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทั้งหมด แต่ก่อนเราสอนเนี่ยเราเอาครูเป็นคนหยิบสื่อให้กับนักเรียน ทีนี้เราเปลี่ยนกันคือเด็กเป็นคนเอาสื่อมาแล้วครูเป็นคนเชื่อมโยง มันเป็นบรรยากาศชั้นเรียนที่สนุกมาก ผมก็จะไปโยงต่อว่าลองไปศึกษาประวัติความเป็นมา ของตัวชิ้นงานนั้นๆสื่อนั้นๆที่เด็กหยิบมานะครับว่ากระเป๋าเนี่ยทำไมต้องปักเป็นลายผ้าแบบนี้มันมีประวัติศาสตร์ยังไงดูเรื่องอาหารเราก็มาดูว่าอาหารมันมีส่วนผสมอะไรบ้างมันมาจากไหนอย่างเช่นข้าวซอยน้อยบางคนว่าต้องเอาข้าวจากเชียงตุงมาทำไมต้องเอาข้าวจากเชียงตุงเราดูว่าเส้นทางการเดินทางของข้าวจากเชียงตุงมาสู่แม่สายเป็นยังไงก็จะผนวกกับวิชาเรียนในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ไปด้วยเพราะผู้ปกครองเห็นว่าเราใส่ใจในตัวเด็ก ครับจากเดิมที่เราไม่เคยหยิบยกของชาติพันธุ์เนี่ยมาคุยเลยเราคุยแต่เรื่องของคนไทยชาติไทยเท่านั้นแต่เราหยิบเอาของชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยที่เขามองตัวเองว่าฉันเป็นคนกลุ่มน้อยดังนั้นเขาจึงว่าฉันเป็นเมื่อฉันเป็นชนกลุ่มน้อยปุ๊บฉันก็ไม่มีบทบาทอะไรเลยในสังคมแต่ถ้าเราเอาสิ่งของต่างๆเหล่านี้ที่มันเป็นสื่อเอามาจากบ้านเนี่ยผู้ปกครองรู้สึกภูมิใจว่าครูให้ความสำคัญกับชาติพันธุ์ให้ความสำคัญกับตัวตนของเด็กนักเรียนมากยิ่งขึ้น
ที่ผาแตกนี่จะมีศาลเจ้าพ่อคำแดง มีคุณมงคลธรรมเขาทำหยกเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกอาหารท้องถิ่นของคนไทยใหญ่เงี้ยค่ะ
ผมไปเส้นตรงแถวเวียงพานครับผมมีจำพวกเป็นร้านขายขนมเปี๊ยะครับร้านจีนเลยเขาบอกกันว่าร้านนั้นน่ะเขาขายมาหลายรุ่นแล้วก็คือเกือบ100 ปีได้เลยลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นพวกร้านขายของชำเป็นของพวกทางฝั่งพม่าแล้วก็ทางฝั่งไทยพุทธด้วยครับ
ได้เห็นในอีกแง่หนึ่งในตลาดเลยค่ะ เรื่องทัศนคติของแม่ค้าแต่ละคนนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าอะไรที่เราให้เขาไปได้ก็ให้ไปแบบไม่ขาดทุนมาก เพราะว่าบางคนเขาก็อาจอยากกินอันนั้นจริง ๆ แต่ไม่มีตังค์ซื้ออะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ให้ของกินของแถมไปแบบเยอะอยู่ค่ะ
ในส่วนนี้คือมันเป็นในส่วนของรายวิชาที่ผมวางไว้ก็คือวิชาการเป็นพลเมืองและวิชาพลเมืองรู้เท่าทันสื่อซึ่งมันไม่ใช่กิจกรรมหรือเป็นโครงการละมันพลิกไปทำให้เราว่าวิชานี้จากเดิมที่เรามุ่งเน้นให้เด็กรู้เท่าทันสื่อเป็นลักษณะของกิจกรรมหรือโครงการชั่วคราวหรือเป็นกิจกรรมเพียงแค่หนึ่งภาคเรียนแต่กลับเป็นในรายวิชาซึ่งเด็กเนี่ยเรียนรู้มากยิ่งขึ้นและเด็กก็เข้าใจในกระบวนการ MIDL หรือกระบวนการรู้เท่าทันสื่อที่ใช้ชุมชนเป็นฐานมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเรียนรู้ตัวเองแล้วเรียนรู้เพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยครับมันทำให้เด็กเข้าใจว่าการจะเข้าไปอยู่สู่โลกภายนอกเนี่ยเด็กควรจะคิดยังไงหรือเข้าใจสิ่งเหล่านั้นที่สื่อพยายามสื่อสารมาหาเขาและเขาพร้อมที่จะรับมือกับสื่อทุกๆรูปแบบได้
อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าสิ่งของที่บรรพบุรุษสร้างไว้นะคะ เพื่อนำไปพัฒนาแล้วก็นำไปต่อยอดทั้งในเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกค่ะ
พอเราได้มาเข้าร่วมกิจกรรมมันเหมือนแบบเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองเราอย่างลึกซึ้งอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แค่เราที่แบบมีความคิดใหม่เงี้ยค่ะ แต่มันยังมีความคิดใหม่ ๆ ของรุ่นน้องเพิ่มมาด้วยค่ะ
คุณครูที่เข้ามาในส่วนของคณะทำงานวันนี้บางท่านสอนสังคมสอนแนะแนวส่วนตัวสอนภาษาไทยเราก็ได้เห็นมุมมองที่มันต่างออกไปแล้วเราอยู่มา10 ปี10 กว่าปีเราคิดว่าเราโอเคแล้วแต่พอผลสุดท้ายมันไม่ใช่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นและที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นแม่สายหรือว่าจังหวัดอื่นอำเภออื่นก็ตามนะถ้ามองในแนวคิดเนี้ยทุกคนจะอยู่บนความต่างอย่างมีความสุขค่ะ
คือกิจกรรมเนี่ย ผมไม่รู้มาก่อนเราดีใจที่เด็กมาทำกับเราเราอยากให้เขาพูดเพราะอย่างที่ผมบอกคือเด็กเขาไม่พูดว่าเขาต้องการอะไรเขารอแต่ว่าพ่อพูดแทนเขาพี่ชายพูดแทนเขาหรือว่าปู่ย่าพูดแทนเขา
อยากจะฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนะครับว่าเราต้องกล้าคิดกล้าแสดงออกในความเป็นตัวตนหรือความเป็นอัตลักษณ์ของตนเองนะครับว่าเราคือพลเมืองและคือส่วนหนึ่งของเมืองที่จะพัฒนาเมืองไปพร้อมๆกันเราจะไม่กีดกันหรือทิ้งใครทุกคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาสามารถที่จะเป็นพลเมืองและพัฒนาเมืองไปพร้อมๆกันครับ